จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง Lincoln Power Mag นะครับ 305C นะครับ ตัวนี้เป็น MIG feed ในนะครับ เป็นไฟเฟสนะครับ ต่อมามาดูที่ตัวการใช้งานหน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็คือจะเป็นไฟ A กับ B นะครับ ก็คือไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับ เชื่อมงานบางแล้วก็งานหนานะครับ แล้วต่อมาก็คือเป็นปรับโวลต์นะครับ ปรับค่าละเอียดของ แต่ละ step ก็คือ M ก็คือเป็น ค่าละเอียดนะครับของโวลต์นะครับ แล้วก็ B ก็ค่าละเอียดของโวลต์นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น volume ปรับ speed ลวดนะครับ แล้วก็ต่อมาด้านล่างเปิดออกมาจะเป็น option นะครับของตัวเครื่อง ก็คือเป็น manual นะครับ แล้วก็มี auto นะครับ ต่อมาก็คือเป็นเช็คแก๊สนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น provide feed ก็คือในขณะที่เราใส่ลวดแล้วเนี่ย เราไม่ต้องกดที่ปืนเชื่อมนะครับ เราสามารถกดที่สวิตช์ได้เลยนะครับ พอโยกปุ๊บตัวมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ ตัว volume ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นปรับ spot นะครับ ก็คือปรับเป็น วินาทีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อมาตัวนี้เป็น burn back นะครับ ก็คือปรับระยะห่างของปลายลวดนะครับ และส่วนต่อมาด้านในเครื่องนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้ ใช้ในการขับลวดนะครับ ให้ออกมาใช้งานนะครับ ก็ต่อไปจะดู สเปคการใช้งานนะครับ ที่ตัวหลังเครื่องนะครับ เป็น duty cycle ครับของตัวเครื่อง ครับ ก็ 100%ที่ 175 แอมป์นะครับ 22 โวลต์.7 นะครับ ต่อมาเป็น 60%ที่ 225 แอมป์นะครับ 25.2 โวลต์นะครับ แล้วก็ 40%ที่ 280 แอมป์นะครับ 28 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว ด้านหลังก็จะมีเป็นเสียบ ฮีเตอร์นะครับ ไฟ 250 โวลต์นะครับ ในขณะที่ใช้เกี่ยวกับการเชื่อม MIG CO2 นะครับ ต่อไปเราเริ่มทำการทดสอบเลยครับคือการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับใช้งานเป็นอลูมิเนียมนะครับ ขนาด 3 มิลนะครับ ใช้ลวดขนาด 1.2 นะครับ นี้เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นชิ้นงานอลูมิเนียมนะครับ ชิ้นงานอลูมิเนียมขนาด3 มิลนะครับ